นาคราชคู่ธารา สายน้ำโขงแห่งชีวิต มรดกอีสานโปงลางไทย น้อมศรัทธาด้วยภักดี
เรามาอัปเดตเรื่องราวของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ เป็นเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้กำลังกลับมาสร้างปัญหาอีกแล้ว วันนี้มีเรื่องของ
ลดน้ำตาลเลี่ยงเบาหวาน
วันนี้มารู้กันครับว่าช่วงครึ่งหลังเดือนพฤศจิกายนนี้ ฟ้าฝนลมหนาวจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ สามร้อยหกสิบ องศา New Show
โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
และเมื่อโชว์แล้วก็จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณจากทางรายการแบบนี้เลยค่ะ นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับผู้โชว์ที่มาซ่าแซบโชว์ด้วยกันนะคะ กรอบเงิน
สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ต้องปรบมือให้กำลังใจนักแสดงซ่าแซบโชว์ของเรา และปรบมือต้อนรับท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้โชว์ของเรามาจากจังหวัด
อุดรธานีค่ะ
มีความพิเศษก็คือนี่เลยค่ะแท้แท้
ฉากอลังการ
สวยงามอลังการมาก window คู่เห็นหน้าอาจารย์ก๊อฟเนื่องจากเราอยากดูว่าอลังการขนาดนี้จะมีมาตรฐานในการตัดสินขนาดไหนนะคะ เพราะว่าโชว์มีความพิเศษก็คือ
อลังการมากค่ะ วันนี้นอกจากฉากที่อลังการแล้วมีทั้งพิณแคนโปงลางกลองบอกเลยว่ายิ่งใหญ่จัดเต็มมากค่ะอาจารย์
นี่ค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ เราจะเห็นว่าขนกันมาแบบเต็มที่มากๆสำหรับซ่าแซบโชว์ในวันนี้นะคะ
ครับ
เต็มที่ขนาดนี้อลังการขนาดนี้จะใช้มาตรฐานอะไรตัดสินคะวันนี้ค่ะ
ใช้ความรู้และประสบการณ์ทั้งชีวิตมาตัดสิน
โอ้ทั้งเอาทั้งชีวิตเลยนะคะ
เอาปีนี้ก็ได้ทั้งปีนี้ก็ได้โอเค
และบอกได้เลยนะคะว่าโชว์ของเราในวันนี้ผสมผสานศิลปะและวิถีชีวิตฟ้อนแบบอีสานแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวความเชื่อความศรัทธารวมทั้งประเพณีเกี่ยวกับพญานาคด้วย
โอ้พูดถึงพญานาคนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยให้ความศรัทธามากๆเลยนะคะ วันนี้มาลุ้นกันกับความเป็นซอฟต์พาวเวอร์อาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะกับโชว์ที่พิเศษมากๆที่มีชื่อว่า
นาคะดุษฎีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ
ใน สามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์ สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทอง มีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว
พี่น้องเอ๋ยเมื่อนั้นม่วนหมูนาคหน้าข้าเจ้าย่อยกสรรเสริญได้อันเซินบารมีพามิงสีแม่นบานสักกาการทูนไทยชนนานี่ย่อมอบทูนองค์ไทยพระแม่เฮาแท้แล้ว โอ้ยไม่ไหมฝ่าห้องละนอไม่ไหมสมัยไทยเจริญดี โอ้นอสีได้จากกาวตานขันสำเนียงเสียงฝากใสมหาใสสิลำลองจ้าตานให้สุฟังแท้ดี การนี้สีได้พันละนาเบาก้าวถึงนาคนาคากรไปหอดตอนบอนบานนาคาไทยผู้หักษาในธาราโปน้ำแป้วแป้งกระแสสิน โอ้นอในดินแดนเมืองบาดาลไต่พิภพจบบาดาลได้สุขคำแม่นรักษาพระแม่ฝ่าจักรีวงศ์ดลบันดาลความอุดมบริบูรณ์ดอกผุนพ้นเจริญลำดอกซื่นบานแท้เด แม่นบาสายนาทีลำคงกวงไล่ล่องทั่วอาณาเลี้ยงชีวาชาวอีสานทั่วดินดอนและแดนดาวดุจดังน้ำพระไทยเจ้าให้หมู่เฮาได้ซุ่มเย็น โอ้ยนี่แล้วพระแม่เฮาผู้งามล้ำคือดังน้ำไหลจากฟ้าพระเมตตาพวกผานี้ป่านใส่ฐานบ่มียุนป่านลำคงบ่มียุนสุนสิพันละนาใด โอเดปวงนาคานาคินได้ย่อยกบาลมีพระมิงสีจักรีวงศ์บรมนาจักรีวงศ์องค์แม่เจ้าแห่งแผ่นดิน โอละนอ นำพระไทยองค์พระพันปีโดดดังนาทีสายฐานธารา คือดังน้ำลำโคงล่องมาหล่อเลี้ยงชีวาปวงประชาชนทั้งทาลาดนบนพื้นพระสุนธารา ใต้บาดาลเมืองนาคนาคาทั่วจักการาพิภพแดนไตร คงเขตแคว้นและแดนถิ่นใดได้สนอาศัยใต้เบื้องอยู่คนทั่วทุกสากลแหล่งลาธานี พระชนนานีสายพระเนตรยาวไกลเชื่อมโยงสายใยอาโกกาแสสินบ่มีเหือแท้ทุกยนอย่าเรนนำโชคชีวินพระสงฆ์นิกรถวยราชสาดอนแส่สองพระบารมี ทุกถิ่นเทอุดมนิสมบูรณ์ถ้าทรงอนุกูลก็เกยเรื่อยมา สุดแสนสิพันลานาผ่องคาสัทธาบรมราชนนานีประดุจดังนาทีลำโคงธารา ผ่องผูกขามนนาคนาคาน้อมวันธนาชุลีบาทบังคมถวยมาลาสมเด็จแม่เป็นดังพรหมชูเชิดพระบรมราชชนนานีองค์พระพันปีสิริกิติมาตาองค์พระพันปีสิริกิติมาตา
โอ้โห
อ่า
มีความพิเศษมากเลยค่ะ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ ขอต้อนรับคุณครูโมเดล น้องมิลกี้ น้องบิวตี้ น้องเนตตี้ น้องแก้มหอม น้องไอวิว น้องแพรวา น้องบิ๊กบอส น้องเจ้าคุณ และน้องนัททีนะคะ
ค่ะและสำหรับนักดนตรีคะและสำหรับนักดนตรีค่ะนักดนตรีนะคะโปงลางนะคะนำโดยคุณครูจัสตินค่ะรวมทั้งน้องดังน้องโด่งน้องแจ็คน้องต้าน้องเล็กน้องคิวน้องดิวน้องตาต้าน้องชาเย็นและก็น้องจอนฟอนนะคะจากวงโปงลางออนซอนหนองหานวิทยาลัยการอาชีพหนองหานจังหวัดอุดรธานี
จาก โรงเรียน อ๋อ สวัสดีค่ะ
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 กับชื่อการแสดงที่มีชื่อว่านาคะดุษฎีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการแสดงที่อลังการมากจริงๆ อลังการขนาดนี้ขอคำคมวรรคทองเลยค่ะ
ครับขอให้คำคมวักทองนะครับว่านาคราชคู่ธารา สายน้ำโขงแห่งชีวิต มรดกอีสานโปงลางไทย น้อมศรัทธาด้วยภักดี
โอ้โหนี่คือ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณค่
คำคมวรรคทองของ
ะ
ะ
อาจารย์นะคะ มีความพิเศษของโชว์ชุดนี้
ใช่ค่ะ
ก็คือการเตรียมความพร้อมที่ไม่ธรรมดาจริงๆ น้องเดินทางมาจากจังหวัด
อุดรธานี
อุดรธานี
แล้วมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดค่ะ
นะคะเกิดอะไรขึ้นอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอตามรู้ข้อเท็จจริงกันนะคะ ในช่วงหน้าช่วงกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงหน้า
ในช่วงสามร้อยหกสิบ องศาทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์ สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วงทอล์กโชว์ปรบมือต้อนรับโชว์ของเรานะคะ จากจังหวัดอุดรธานีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เป็นโชว์ที่มีชื่อว่านาคะดุษฎีนาถบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะนำทีมโดยดรพงศักดิ์วงป้อม ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองหานและว่าที่ร้อยตรีหญิงดาราพรกุลพลเมืองครูผู้ฝึกซ้อมและควบคุมการแสดงนะคะ แล้วก็คุณครูเจริญชัยมีแสง คุณครูภัทราวุฒิคำเมืองแพรและคุณครูโมเดลเกียรติศักดิ์หัสเดชะค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้เนี่ยเรียกว่าจัดเต็มจริงๆนักแสดงเยอะมากๆนะคะ
ค่ะ
วงดนตรีก็มากันเพียบเลย และที่สำคัญคือฉากอลังการที่เราเห็นอยู่นี้สวยงามมากๆ โอ้โห เรียกว่าเป็นการรังสรรค์โดยความคิดสร้างสรรค์ที่นำทีมโดยอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะ เห็นบอกว่ามาเตรียมตัวกันตั้งแต่วันที่
ครับ
สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
สิบเอ็ดครับ
เตรียมตัวล่วงหน้าตั้งหลายวันมาอะไรที่ไหนอย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะเดินทางมา ค่ะ
ค่ะก็นะคะพอทราบวันที่จะได้มาทำการแสดงนะคะที่รายการวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะน้องๆในวงก็ตื่นเต้นนักเรียนก็ตื่นเต้นก็เลยเดินทางกันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะคะออกจากวิทยาลัยตีห้านะคะก็มาถึงนะคะก็พาผ่อนคลายนะคะที่วัดสุทธิวนารามค่ะก็
ค่ะ พักที่วัดเลยใช่ไหมคะ
พักที่วัดเลยค่ะ
อุ้ยต้องขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสอย่างสูง
ใช่ค่ะต้องขอบคุณด้วยค่ะ
พักที่วัดแล้วก็ซ้อมการแสดงที่นั่น
ซ้อมที่วัดเลยค่ะเพื่อเตรียมตัวมาวันนี้
แล้วได้ไปทัศนศึกษาด้วยไหมคะ
ไปวัดยานนาวานะคะ
โอ้โห
ใกล้ๆกันค่ะ
เรียกว่าเป็นการมาแล้วคุ้มค่าสำหรับน้องๆจริงๆนะคะเอาสำหรับฉากที่เห็นนี้จะบอกว่าเนรมิตมาเมื่อเช้า
ค่ะก็
ค่ะ
มาถึงที่สถานีตั้งแต่หกโมงเช้าไปดูภาพกันหน่อยนะคะ เก็บภาพมาฝากท่านผู้ชมด้วยค่ะ นี่คือตั้งแต่เช้า ดอกบัวที่ปักอยู่นี่ดอกบัวสดๆเลย ดอกบัวสดนะไม่ใช่ดอกบัวประดิษฐ์นะคะ นี่คือหอบมาจากอุดรเลยป่ะคะ
อุดรธานีครับ
หอบมาจากอุดรธานีนะคะ
อาดอกบัวอุดร
<laughs> ครับ
บัวแดงครับ
ค่ะ เล่าเล่าให้ฟังถึงการเตรียมความพร้อมตรงนี้หน่อยค่ะ
อ่าครับสำหรับอ่าฉากเบื้องหลังนะครับเราหลังจากที่เราได้รับโจทย์จากผู้ควบคุมนะครับแล้วก็ร่วมร่วมมือกันนะครับในการรังสรรค์ฉากขึ้นมานะครับซึ่งใช้เวลานะครับนานประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับเราอยู่กินด้วยกันนะครับทำงานด้วยกันนะครับตั้งแต่เช้ายันค่ำ
ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะพานพานใบสีที่อยู่ตรงกลางสวยมากๆเลย
นะครับร่วมด้วยช่วยกัน ครับ
เดี๋ยวพี่ช่างภาพของเราจะ close up ให้ดูนะคะ
ครับเพิ่งทำเมื่อเช้าเลยครับ
ที่น้องเนรมิตกันกับคุณครูตั้งแต่เมื่อเช้าภาพใบสีสวยมากๆนะคะเอาละค่ะ
ครับ
ค่ะ
เห็นความพิเศษขนาดนี้ เรามาขยายคำคมว่าทองกันหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ที่อาจารย์กอบให้ไว้เมื่อสักครู่นะคะ บอกว่านาคราชคู่ธารา สายน้ำโขงแห่งชีวิต มรดกอีสานโปงลางไทย น้อมศรัทธาด้วยภักดี เรียนเชิญอาจารย์ก๊อฟขยายคำคมค่ะ
ครับก็สั้นๆนะครับผมคิดว่านี่คือสาม signature สำคัญของภาคอีสานนะครับก็คือพญานาคราชแม่น้ำโขงและก็โปงลางซึ่งโชว์ชุดนี้เป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวงครับชัดเจนมากครับ
นี่คือการขยายคำคมว่าทองของอาจารย์ค่ะ
ครับ
ต่อไปนี้จะเป็นการกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเชิญคุณปุ๊ค่ะ
ค่ะ เริ่มต้นกันที่เรื่องของตำนานพญานาคและแม่น้ำโขงนะคะ ซึ่งมีอิทธิพลต่อแนวคิดของโชว์ชุดนี้มากๆ คุณครูภัทราวุฒิคะ สายธารน้ำพระทัยในการแสดงชุดนี้ ความคิดสร้างสรรค์สร้างขึ้นมาด้วยแนวคิดอะไรคะ
อ่ะครับก็นะครับตามคอนเซปต์หลักของเรานะครับก็คือสายธารน้ำพระทัยนะครับสายใยพระเมตตาแล้วก็ศรัทธาในพระบารมีขององค์พระพันปีหลวงนะครับสู่ความศรัทธานะครับใต้สายน้ำแห่งความศรัทธานะครับแล้วก็ผสมผสานระหว่างเรื่องนาคแม่น้ำโขงนะครับเราเปรียบสายธารน้ำพระทัยของพระองค์นะครับซึ่งเปรียบกับแม่น้ำโขงที่โอบอุ้มชาวอีสานแล้วก็โอบอุ้ม
ค่ะ
โอ
นาคในบาดาลห้วง้น้ำลึกครับครับผม
อืม
มีความลึกซึ้งและยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ทีนี้ไปที่นักร้องนำของวงหน่อยเสียงเพราะมาก
ใช่ค่ะ
โชว์สักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ เป็นท่อนแห่งความประทับใจ
โอ้ยไม่ไหมฝ่าห้องละนอไม่ไหมสมัยไทยเจริญเด
โอ้โห
อืม
เก่งมากๆเลย ท่านผอ.คะ ภาพรวมทั้งหมดที่ลูกศิษย์และก็คุณครูในโรงเรียนในในวิทยาลัยของเราทำออกมานี่นะคะ เป็นความภาคภูมิใจของท่านผอ.มากน้อยแค่ไหนอย่างไร แล้วก็ต่อไปนี้ในอนาคตจะมีการพัฒนาคุณภาพขึ้นไปอีกสำหรับน้องรุ่นต่อไปอย่างไรคะ
ครับก็ในส่วนของวิไลเองก็พยายามจะส่งเสริมนะครับในส่วนของศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะของภาคอีสานเองนะครับเราก็จัดตั้งชมรมศิลปวัฒนธรรมในการแสดงแล้วก็พยายามจะหาเวทีให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับได้แสดงออกเวทีสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่นักศึกษาได้มาแสดงศิลปวัฒนธรรมของภาคอีสานเราได้โชว์ให้กับทั่วประเทศได้เห็นนะครับ
ค่ะ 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 อยากให้ท่านผอ.เชิญชวนท่านผอ.
ทุกๆที่ทั่วประเทศของเราในการส่งเสริมให้กับน้องๆเยาวชนในสังกัดของท่านค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับผู้บริหารทุกสถานศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นของอาชีวะเองหรือของเขตพื้นที่เองนะครับก็อยากให้รักษาวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละภาคซึ่งเรามีดีอยู่แล้วนะครับเราจะส่งเสริมยังไงนะครับแล้วยิ่งปัจจุบันนี้เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยวเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับประเพณีนะครับแต่ละภาคก็จะมีจุดเด่นอยู่แล้วนะครับของภาคอีสานเองก็จะเป็นเรื่องของโปงลางนะครับวงโปงลางที่จะได้แสดงให้กับพี่น้องแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งนะครับของของภาคอีสานเองครับ
ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้คือการกลั่นข้อมูล ต่อไปนี้จะเป็นการวิเคราะห์และตัดสินของอาจารย์แล้วเชิญค่ะ
ครับก็จริงๆอยากวิเคราะห์ยาวนะครับแต่เอากระชับสั้นๆนะครับภาพที่สำคัญคือณวันนี้มาด้วย signature ของภาคอีสานซึ่งพูดไปแล้วกับ signature ของจังหวัดอุดรธานีนะครับการพูดถึงพญานาคคนจะนึกถึงคำชะโนดและแน่นอนว่าเมื่อพูดถึง festival ต่างๆจะนึกถึงทุ่งบัวแดงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากๆก็คือว่าโชว์ชุดนี้เนี่ยชัดเจนที่จะเป็นการส่งเสริมภาคอีสานนะครับในการท่องเที่ยวปีละประมาณเกือบห้าสิบล้านคนจังหวัดอุดรธานีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวประมาณนะครับสี่ล้านคนสร้างรายได้ประมาณนะครับเกือบห้าล้านคนนะครับสร้างรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับจุดสำคัญมากๆเนี่ยเกี่ยวกับ สาม เอฟ ของ Soft Power คือ หนึ่ง Festival ก็คือการท่องเที่ยวโดยทั่วไปและพิธีการต่างๆ สองเนี่ยก็คือเรื่องของทางด้านแฟชั่นการแต่งตัวและ สาม คือทางด้านนะครับฟิล์มคือ music จุดสำคัญมากโชว์ชุดนี้เนี่ยมาด้วยสี่เต็มเลยนะครับให้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มาถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง วงดนตรีชัดเจนนะครับสิ่งที่ผมชอบมากคือว่าการใช้ปี่ภูไทยซึ่งมาเรียกว่าปี่ลูกแคนเข้ามาคู่แต่เราไม่เห็นครับแต่การใช้ปี่ภูไทยเป็นเสน่ห์นะครับแต่ผมกำลังมองนะครับก็คือครูจัสจัสตินใช่ไหมคือรอเล่นนะครับพิณไฟฟ้าคอที่สองฮะคืออาจารย์เล่นแต่คอที่หนึ่งอะถ้าอาจารย์ลีดด้วยคอที่สองมันจะเท่มากนะครับต่อมาเนี่ยในเรื่องของการรำเนี่ยเป็นการผสมเซิ้งกับฟ้อนภูไทยซึ่งท่ารำประยุกต์เหมือนกับการเซิ้งแบบฟ้อนแบบพญานาคออกมาชัดเจนนะครับจุดนั้นมากการโชว์เนี่ยที่มีดอกบัวเนี่ยและเป็นฟองอากาศเนี่ยเหมือนกับดูจากเมืองบาดาลเพราะฉะนั้นโชว์รำดีการแต่งฉากถือว่าใช้เทคนิคดีเยี่ยมนะครับร้องดีดนตรีดีเพราะฉะนั้นขอตัดสินครับว่าโชว์ชุดนี้ได้
อา เราไม่ค่อยได้เห็นนะคะ <chuckles> โอ้โฮ อาจารย์ตัดสินอย่างละเอียดและรวดเร็วมากๆนะคะ โดยเฉพาะฟังละเอียดถึงขั้นทำไมนะคะ คอดนตรีคืออะไร
คอที่สอง
คอคอที่สองคืออะไรคือ
คือคือจริงคอที่สองของพิณไฟฟ้าครับถ้าเล่นคอสองด้วยจะดีครับ
แหม อะไรจะฟังละเอียดขนาดนั้น น่ากลัวมากเลยนะคะ
มาเลยค่ะ มา
โอ้แต่ผม
commentator ของ
ลุ้นด้วยกันเลย
ชอบปี่ภูไทยนะปี่ภูไทยดีฮะ
เรา ค่ะ ค่ะ
นานๆจะได้เห็นครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
โห นักแสดงทั้งหมดวันนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ ยี่สิบ กว่าคนเลย
โปรไฟล์ Windows อาจารย์ก๊อฟหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากให้เห็นตอนที่ท่านอธิบายจริงๆ ทำไมนะคะ ปี่ ปี่อะไรปี่ภูไทยทำไมคะ
ปี่ภูไทยครับ โชว์ได้นะอยู่ตรงนี้
อ่า แล้วคอ คอดนตรีคือยังไงนะคะ
ก็พิณสองคอเนี่ยถ้าเล่นคอที่สองจะดีมากครับ
โอ้โห เพราะฉะนั้นตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
ก็ต้องบอกนะครับว่าโชว์ชุดนี้ขอให้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตคูณสองนะครับ
โอ้โห ปรบมือค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
ขอเชิญน้องโยค่ะ กรอบทองของเรามอบให้กับท่านผอ.เลยค่ะ
ยินดีครับพอขอบคุณมากครับยินดี
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้าติดตาม
พอถือเลยครับ
News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
วันนี้วงโปงลางออนซอนหนองหานวิทยาลัยการอาชีพหนองหานจังหวัดอุดรธานีรับไปเลยค่ะซุปเปอร์สุดปัง
ซุปเปอร์สุดปัง
สุดปังพลัง
พลังฮอต
พลังฮอต
ฮอตครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะขอบพระคุณอาจารย์ก๊อฟค่ะ
ค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เบลล่า love สุดๆ
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะ เรามาอัปเดตเรื่องราวของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ เป็นเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้กำลังกลับมาสร้างปัญหาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่จะออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วย
ใช่
ด้วยความห่วงใยจากพวกเรานะคะ ให้ติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องของการแจ้งเตือนเรื่องของของ พี เอ็ม สองจุดห้า ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ ธุรกิจสายมูตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะคะ
ค่ะ
สายมูในประเทศไทยตอนนี้เรียกว่าจะต้องจับตาเป็นพิเศษ เพราะว่ามีโอกาสในเวทีตลาดไทยแล้วก็ตลาดโลกด้วยนะคะสำหรับตลาดสายมูค่ะ นั่นคือ News Update ของเราตอนนี้ได้เวลารักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศากับคุณปูแล้วไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาค่ะ
ค่ะ สามร้อยสิบองศาค่ะ
วันนี้มีเรื่องของ
ลดน้ำตาลเลี่ยงเบาหวานนะคะเพียงทำ
ลดยังไงคะเพื่อเลี่ยงเบาหวาน
ง่ายๆเลยค่ะ อย่างเช่นว่าถ้าหากว่าตอนเย็นที่เรากินอาหารเสร็จแล้วก็อาจจะต้องมีการเอนนิดนึงนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะผ่อนคลายตัวเองนิดนึงค่ะเพราะว่าหลังจากกินอาหารใหม่ๆเป็นช่วงเวลาที่หลอดเลือดเนี่ยเหนื่อยที่สุดในรอบวันนะคะงานวิจัยมีบอกนะคะว่าเราควรจะนะคะออกไปเดินนะคะ
อืม อืม
หลังจากมื้ออาหารยี่สิบ
อ๋อ
นาทีค่ะหลังมื้ออาหารช่วยลดน้ำตาลได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะหรือว่า
เป็นเคล็ดลับง่ายมากนะ
ใช่ค่ะ ง่ายๆ แล้วก็มีการดื่มน้ำอุ่นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องครึ่งแก้วก็จะช่วยปรับภาระของตับและตับอ่อนได้ด้วยนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นทานอาหารมื้อเย็นเสร็จต้องเดินออกกำลังกายหน่อยนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ
ต้องเดินค่ะ
และตอนนี้คุณแซงรออยู่แล้วกับเรื่องราวสิ่งแวดล้อมสามร้อยหกสิบองศาซุปตารักโลก
ค่ะ รักโลก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวีรคุณใน สามร้อยหกสิบ องศาซุปตารักโลกกับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์ วันนี้มารู้กันครับว่าช่วงครึ่งหลังเดือนพฤศจิกายนนี้ฟ้าฝนลมหนาวจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ครึ่งหลังเดือนพฤศจิกายนอากาศในไทยตอนบนกับภาคใต้จะต่างกันชัดขึ้นไปอีกคือไทยตอนบนความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนจะแผ่ปกคลุมอีกหลายระลอกฝนจึงลดลงกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกขณะที่อากาศตอนเช้าและกลางคืนก็จะเย็นลงต่ำกว่า ยี่สิบ องศาจะมีในภาคเหนืออีสานส่วนกทมปริมณฑลเย็นได้อย่างเก่งก็ ยี่สิบ องศาต้นๆสิ่งที่ต้องระวังก็คือแม้จะอยู่ในหน้าหนาวแล้วแต่กลางวันฟ้าจะเปิดแดดยังแรงอุณหภูมิระหว่างวันเช้ากลางวันเย็นแตกต่างกันมากหลายคนจึงไม่สบายได้ง่ายโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุสำหรับภาคใต้อากาศครึ่งหลังเดือนพฤศจิกายนยังต่างจากไทยตอนบนมากขึ้นเพราะลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดแรงขึ้นตามอิทธิพลของลมหนาวขณะที่ร่องมรสุมหรือร่องฝนและหย่อมความกดอากาศต่ำจากทะเลก็มีโอกาสเข้ามาเยือนได้บ่อยขึ้นทำฝนใต้จะตกหนักถึงหนักมากเพิ่มกว่าครึ่งแรกของเดือนอีกความเสี่ยงน้ำท่วมน้ำหลากจึงยังเกิดได้ง่ายสำหรับคลื่นลมทะเลใต้ฝั่งอ่าวไทยคลื่นจะสูง สองถึงสี่ เมตรได้บ่อยขึ้นเรือใหญ่ให้เดินเรือระวังเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งส่วนฝั่งอันดามันคลื่นลมจะเบากว่าแต่ยังมีฝนฟ้าคะนองประปราย การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับการดำเนินชีวิตในช่วงครึ่งหลังเดือนพฤศจิกายนได้เลยนะครับเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติเราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับและ นี่คือสามร้อยสิงศาสุดตารักโลกสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณแซคมากค่ะ และตอนนี้แสดงความยินดีอีกครั้งกับวิทยาลัยการอาชีพหนองหานจังหวัดอุดรธานี วันนี้ทุกคนเก่งมากๆ รับไปก็คือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
และจะปิดรายการด้วยเสียงดนตรีวงโปงลางของเราค่ะ และกลับมาพบกันใหม่นะคะกับ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีค่ะ
นิวโชว์สวัสดีค่ะ